บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถา เทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ บทที่แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยติทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย หัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังถาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโหระหัง ปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตตถุโนทีปัง กาเรเทโวสุโป เสธิกินจิเทโว เยสโกปัญชัง สัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโต ภวันตุเมสิทธิลาภัง ชนานะเยมณีจินดา ปิยังจะทะนังสัพเพชนา ปหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด กัต สกัตตวา สกัตตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเต สกัตตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปะสมนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสะเมนตุเต สกัตตวาสังฆรัตนัง โอสถัง อุตถัง อุตตมัง วรัง หาหุเนยนัง หาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวา สัพเพโรคาปูปะสะเมนตุเต อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยติทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสยุปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลนีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังถา สังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปโพจันจะมหาราชา ตวังมังโปสัตตถุโนทีปังการเรเทโว สุโปเทเสธิกินจิเทโว เยสักโกปัจชังทัสมิงกิเนวา ทัสมิงกิเนวาทัตตทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังอชนานะเยมณีจินดาปิยังจัทธังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมะมังวรัง หิตังเทวานุสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สกตวาธัมมรัตนังโหสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปะสมนังธัมมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถ วาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูล อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวาขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังถาสังโกนัง อุปสันติ สันติสิเนหัง มาตาปิตาวะวรหัง ปโปตัญจะมหาราชา ตวังมังตวังมังโปสัตถุโนทีปัง การเรเทโวสุโปเสธิอินจิเทโว เยสักโกปัญชัง ทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนายะ ชนานะเยมณีจินดา ปิยังจะทะนังสัพเพเช เพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกัตวาพุทธังรัตนัง พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมะระมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สกัตวาธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง ปริลาหูปสมนัง ธัมมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพพยาวูปสเมนตุเต สกัตวาสังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังคเตชเนโสทินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพโรคา วูปสเมนตุเต บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาชีตวามะรังสวนะหะนัง จตุสัจจาสพัง ระสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินะกายะกะยะกา สพเพปติทิตา ไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปติทิโต ไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปติติโต ไมหังอุเรสัพพคุณากโร หัตถเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติสภาคัสมิง โมคคลา โมคคัลลาโน จาวามะเกทักขิเน สวนีไมหังอาสุงอานันทะราหุโล กัสสโปจะมหานา มหานาโน อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิ ทิภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกะโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคโว กุมารกัสสโป เถโรมเหสีจิตตวาทัตโก โสไมหังวะทะเน นิจจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโณ อังคุมาโรจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นาลาเตติลากะกามามะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนระสา ชลันตาลีสีละเตเชนะอังค อังคมังเคสุสันนนิทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตตกัง ทชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลีมะละกัง ขันธโมระปริตตตัญจะอา ทานติยะสุตตะกัง อากาเสชนะ ชนะชะทะนัง อาสิเสสาปาการะสันติตา ชินานา นาวรังสุ สังยุตตาสัพ สัตตปาการะลังกตาวาตะปิตตาทะสัญชาตาพาหิรันชัมตุชันตตุปัทวา อเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธะ สัมพุทธปัจจัย ปัญปัญญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิวะหิหะรันตัง มะหีตะเล สทาปาเลนตุมัง สัพเพเตมหาปุริสภาสาสภา อิเจเวมันโตสุ สุขุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัมสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเรติ บทที่สิบสามพาหุงมหากา พาหุงสหัสมมินิมพิตาสาวุทันตา ติทันตัง ครีเมขลัง อุทิตะโคโรระสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมะพิยุชิตสัพพรันติโครัมปนาละวะกะมัคคะมั มะตัทธะยัคคัง ขันติสุทันตัง วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคีริงคชวรัง อติมัตตภูตัง ทาวคิจะกะมะสวนีนีวะสุธารุนันตัง เมตตพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะคัก ขัดขมะหิตัตถะสุธารุนันตัง ทาวันติโย ชนะปะทงปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังคตะมะโน ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง คลานิ กตวาน กันทะมุทธรัง อิวะคัพพินียา จิตจายะทุตถะวจนัง ชนะยะชนะกายมัชเฉสันเตนะโสมวิธินาชิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจวิหายะมติสัจจกทาวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตะมนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปทีปะชลิโต ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคัง วิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะทมาปะยันโต อิทูอิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ตุคาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถะหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกา พิธานังญาณคเทนะวิธินาชิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคทา ขาทายโย วาจโนทินะนิเน สรเตมตันทีหิตวานะเนกะวิธิธานิจุปัทถวานิโมขัง สุขังอธิขเมยะนะโรสปัญโย มหากรณีการุณีโย นาโถหิตยา สัพพปานินังปูเรตวา ปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตามัง เอเตนะสัจวัชเฉนะโหนตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานัง นันทิวัฒโน เอวังตะวังวิชโยโหหิชยัสสุ ชยมังคะเล อปาริชกะอปะอปราชิตะ ปัตลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัมภพุทธานัง อัคคปโตปโมทติสุนัขขันตัง สุมังคลังสุปภาตัง สุหุทิตัง สุขโนสุมุหโต จะสุยิฏฐังพรหมจาริสุ ปัทักขินังยกายกัมมัง วาจากัมมัง ปัทักขินัง ปัทักขินัง มโนกัมมัง ปณิทีเต ปัทักขินา ปัทักขินานิกตวานะ ละพันตันเท ปัทักขิเน ภวตุสัพพมังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสนติภวันตุเต ภวตุสัพพมังรักขันตุรัสัพพเทวตา สัพพันธัมมานุภาเวนัสทธาโสนติภวันตุเต ภวตุสัพพมังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพาสังฆานุภาเวนัสทธาโสนติภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเร ตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะ ภวันเตปูชิตาโสทิงกโรนเตถะ วิหารมันทะเล เถราจะมัชชา นวกาจะภิกขโว สารามิกา ทานปตีอุปสากา คามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุยา ชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสสทาชาตาอัทโวปติปปาติกา นิยยานิกังธัมมวรัง ปฏิจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธาระอา จะปุคคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัตถายะจะนิตายะจะอัมมเห รักขันตุสัมธัมโม สัมเปปิธัมมจาริโน วุฒทิง สัมปาปุเนยะ ยามะธัมเมยริยปะเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสเน สัมมาทารังปเวจะฉันโต กาเลเทโวปวัสสสุสตุ วุฒิภาวะเย ภาวะวายะ สตานังสมิทธังเนตุเวเมทะนิง มาตาปิตะจะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า เวเทวตาอุตยโยชนะคาถา ทุกขปตาจะนิทุกขาภยัปปปตานิ จะนิพพยาโสกปตาจะนิสโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตตาเอตตาวตาจะอัมมะเหหิสัพพยตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาหุนตุขัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปตา ปัจเจกานัจยานัจจะยังพลัง อรหันตานัจจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส บทที่สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนโสเพว นุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโหน เปวนะโหติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัมพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย จงโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาโม นาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ